คุณผู้ชมครับเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดคลื่นลมแรงจนทำให้แนวเขื่อนกันคลื่นบริเวณอ่าวต้นไทรเกาะพีพีจังหวัดกระบี่พังเสียหายตลอดแนวล่าสุดทำให้คณะทำงานพรรคประชาชนนักวิชาการและก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาร่วมกันหารือลงพื้นที่มีข้อเสนอครับให้รื้อแนวเขื่อนกันคลื่นออกไปก่อนเพื่อรับนักท่องเที่ยวพร้อมกับหาแนวทางป้องกันระยะยาวด้วยครับ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณอ่าวต้นไทรเกาะพีพีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกระบี่นักท่องเที่ยวจะต้องลงเรือที่ท่าเทียบเรือบริเวณนี้แต่ว่าขนาดนี้คุณผู้ชมลองสังเกตจากภาพเนี่ยนะครับแนวเขื่อนกันคลื่นตั้งแต่ท่าเทียบเรือไปจนถึงหน้าโรงพยาบาลเกาะพีพีระยะทางวัดได้อยู่ที่ 280 เมตรไปพบว่าเสียหายตลอดแนวเนื่องจากว่าถูกคลื่นซัดต่อเนื่องอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดนายประเสริฐพงษ์สอนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนพร้อมกับนักวิชาการและก็หน่วยงานต่างๆร่วมการประชุมหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมปรารถนาฤทธิ์พริ้งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการนำโครงสร้างที่แข็งมาทำเป็นแนวกันคลื่นทีนี้เมื่อถูกคลื่นซัดอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ทรายด้านล่างเนี่ยมันถูกดูดลงกลับไปในทะเลทำให้แผงตะแกรงเหล็กทรุดตัวพังตลอดแนวโครงสร้างที่วางอยู่ด้านบนไม่ว่าจะเป็นแผ่นคอนกรีตและก็เสาไฟฟ้าจึงพังลงมาครับ
แล้วก็เรากำลังเข้าช่วง high season ในช่วงพฤศจิกายนนี้ค่ะตุลาพฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรื้อก่อน รื้อแล้วก็คืนชายหาดก่อน ส่วนมาตรการระยะยาวอ่ะก็ตั้งหลักแล้วลองช่วยกันคิดใหม่ว่าทำยังไงนะที่จะสามารถเก็บพื้นที่บริเวณนี้ แล้วก็เป็นทางสัญจรที่ดูจะเป็นมิตรต่อชายหาดมากที่สุด แล้วก็ยั่งยืนต่อทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมด้วย
สำหรับโครงการเขื่อนกันคลื่นบริเวณนี้เนี่ยก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 นะครับแล้วก็จากการไปตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังไปพบว่าก่อนที่จะมีโครงการสร้างทางเดินแนวเขื่อนก็พบว่าชายหาดมีความกว้างตลอดแนวทั้งอ่าวแต่หลังจากมีการก่อสร้างกลับพบว่าชายหาดบริเวณดังกล่าวถูกคลื่นซัดหายไปจึงเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์แหละครับว่าโครงสร้างที่แข็งไม่สามารถแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งและก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในภายหลังด้วยครับ